ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมา สลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง นะครับ ว่ากันเฉพาะ ของฟรีก็มีในโลก มาในวันนี้นะครับ ก็คงจะ เป็นเรื่องราว ที่มาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงพ่อสวัสดิ์โอภาโส วัดโพเทพสิทธิ์ ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระเกจิคณาจารย์สายเหนียวแห่งลุ่มแม่น้ำลพบุรี อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่ได้ล่วงลับดับธาตุของสังขารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจาก นะครับ เนื่องจาก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชมรมพระเครื่องนะครับ ชมรมพระเครื่องของจังหวัดลพบุรีเนี่ยเขาได้มีการจัด งานประกวดพระเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นงานของท้องถิ่นต้องบอกอย่างนี้นะครับ เป็นงานของท้องถิ่น ก็คงจะเน้นหนักจัดเต็มนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคล ต่างๆนะครับ รุ่นต่างๆ พิมพ์ต่างๆนะครับ นะครับ ทั้งพระกุพระเก่า พระเกจิคณาจารย์ยุคเก่า พระเกจิคณาจารย์ ยุคใหม่ พระเกจิคณาจารย์ยุค ปัจจุบันนะครับ ในจังหวัดลพบุรีนะครับ และอาจจะมีการจัดโต๊ะนะครับ การการจัดโต๊ะ การลงรายการประกวดที่เป็นพระเกจิคณาจารย์สายบ้านใกล้เรือนเคียง ของจังหวัดลพบุรีอย่างเช่น นะครับ จังหวัดสระบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็พอดีก็มีการจัด โต๊ะนะครับ ที่เป็นวัตถุมงคลของ นะครับที่จัดสร้างในนาม หลวงพ่อสวัสดิ์โอภาโส นะครับ วันนี้ผมก็จึง หยิบยกเรื่องราวมาบอกกล่าวเล่าถึงนะครับ ซึ่งเป็น นะครับ วัตถุมงคลที่จัดสร้างแบบของฟรีก็มีในโลกนะครับ ครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นพระพิมพ์นะครับเป็นพระพิมพ์พระผงรูปเหมือน นะครับรุ่นฉลองนะครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ ออกเมื่อนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ออกเมื่อวันที่ วันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับก็คง เนิ่นนานผ่านมาประมาณเก้าปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ แจกฟรีนะครับแจกฟรีให้แก่ผู้ที่ไปร่วมแสดงมุทิตาจิตในวันนั้นนะครับก็ ถือว่า นะครับในวันนั้น นะก็น่าจะมีนะครับน่าจะมีพิธีการ เททองหล่อนำเลิกนะครับเททองหล่อนำเลิกพระ รูปหล่อโบราณนะครับและก็พระกิ่ง พระชัยวัฒน์ นะครับ รุ่นตามเสกนะฮะตามประวัติ นะครับตามบันทึกต้องบอกอย่างนี้ตามประวัติต้องตามบันทึก นะครับ วันนี้ก็เลยได้หยิบยกนะครับ เรื่องราวของหลวงพ่อสวัสดิ์โอภาโสนะครับท่านเป็น นะครับพระเกจิคณาจารย์ผู้สืบทอด ต่อเนื่องศาสตร์สายวิชานะครับ มาจากหลวงตาละม่อมธรรมวุฒโธวัดโพงาม นะครับซึ่งก็อยู่ห่างไม่ไกลนักนะครับไม่ไกลนักจากวัดโพเทพสิทธิ์ก็อยู่ประมาณสัก ห้าโลหกโลนะครับห้าโลหกโลประมาณนี้นะครับ ก็ในสมัยนั้นครั้งนั้นก็บอกว่าหลวงพ่อสวัสดิ์โอภาโสเนี่ยท่านก็มีความมุมานะอดทนนะครับ ในการที่จะภาคเพียร แวะเวียนเดินเท้านะครับไป ขอเรียนวิชากับหลวงตาละม่อม นะครับธรรมวุฒโธหรือที่เขาเรียกกันโดยทั่วไปว่าหลวงตาหลวงตาม่อมนะครับ เป็นเวลาสามปี กว่าจะได้เรียนศึกษาเล่าเรียนวิชานะฮะเพราะว่าหลวงตาละม่อมเนี่ยท่านนี้นะก็ถือว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอุปชฌาย์โต นะครับอุปชาโตนะครับ หรือหลวงพ่อโต ศีลสาโทศีลสาโลนะครับ อดีตพระเกจิคณาจารย์อดีตพระ อธิการเจ้าวาดวัดโพเทพสิทธิ์นะครับ และหลวงปู่จันทร์จันทโชโตวัดนางหนู นะครับสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ใน ยุคสมัยอินโดจีนนะครับ วันนี้ก็เลยได้หยิบเอาพระพิมพ์พระรูปเหมือนนะครับ นะครับที่ถือว่าเป็นอีกพระพิมพ์หนึ่งที่เป็นพระ เนื้อผงนะครับที่มีความสวยงาม นะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ แจกฟรี นะครับนี่เป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ นะครับในเรื่องอักขระองค์ยันนะครับก็เป็นองค์ยันนะนะครับหน้าวิเศษนะครับหน้าโภคทรัพย์ก็ได้หน้าเศรษฐีก็ได้แล้วข้างล่างก็มี พุทธซ้อนนะครับต้องเรียกว่าพุทธซ้อน นะครับแล้วก็มีพระอักขระที่อยู่ด้านข้างก็คือ นามพัทธะหรือหัวใจนะครับพระ คาถาหัวใจธาตุทั้งสี่นะครับด้านล่างก็มีลายเซ็น นะครับ พระพิมพ์นี้ต้องบอกอย่างนี้พระพิมพ์นี้ผมเคยได้นะครับ นำไปลงไว้ ในนิตยสาร พระเครื่อง โอมอมูเลตนะครับก็เนิ่นนาน นะครับเนิ่นนานแล้วนะครับเนิ่นนานแล้วจนหนังสือปิดตัวไปแล้ว นะครับก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ยกเอกสารให้ดูนะครับเป็นเอกสารอ้างอิงพิงถึงนะฮะ ให้ได้ทราบกันถึงการจัดสร้างนะครับ นะครับรวมถึงมีการบันทึกเรื่องเนื้อหามวลสารด้วยนะครับเนื้อหามวลสารที่ในการนำมาจัดสร้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นเนื้อผงวิเศษต่างๆนะครับในสำนักของวัดระฆัง นะครับวัดสุทัศน์นะครับ แล้วก็ยังมีเนื้อหามวลสารพระกูพระเก่าของเมืองลพบุรีเนี่ยอีกจำนวนมากมายนะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างที่ทราบกันเนี่ยพระผงนะครับพระผงหรือผงวิเศษของวัดสำริดนะฮะซึ่งอยู่อำเภอท่าวุ้งในจังหวัดลพบุรีนะครับก็ส่วนหนึ่ง ก็นำมา เป็นส่วนผสมด้วยอ่ะผมขออนุญาตยกเอกสารให้ดู นะครับอ่ะ นะครับ ก็ ลงเอาไว้ของฟรีก็มีในโลกนะครับก็เนิ่นนานหลายปีแล้วนะครับ ก็ยกเอกสารขึ้นมาให้ดูเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ผมก็คงจะต้องเดินทางนะครับเดินทางในช่วงเช้าเนี่ยแหละนะครับ ไปช่วยเหลืองานประกวดพระเครื่องรวมถึงว่าจะจะต้อง นำวัตถุมงคลนะครับที่เป็น เหรียญนะครับเหรียญมั่งนู่นนั่นนี่มั่งของ หลวงพ่อสวัสดิ์โอภาโสเนี่ยนะไปเข้าร่วมปลุกเสกด้วยเอ่อไปร่วมประกวดด้วย ถือว่านำนำไปช่วยช่วยเหลืองาน นะครับก็ถือว่าช่วงพักหลังนี้ผมไม่ค่อยได้ออกงาน นะครับ โอ้ เนี่ยผมก็ไปบอกว่าเป็น เอ่อหน้าวิเศษหน้าโภคทรัพย์เขาเป็นนักอุตลัง อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอย้อน ย้อนกลับไปที่ภาพนิดนึงนะครับ นะครับอ่านะครับอ่าตรงนี้เขาเรียกนักอุตลังหลวงพ่อท่านเรียกนักอุตลัง นะครับอ่าเป็นนักอุตลังก็เป็นน้ำมหามหาอุด นะครับในสายทางด้าน มหาอุดนะครับแคล้วคลาดแล้วก็คงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็หนุนด้วย พุทธซ้อนพุทธซ้อนนี่ก็จะเป็นเมตตามหานิยมค้าขายโภคทรัพย์โชคลาภนะครับอ่ะ นะครับก็แก้ไขข้อมูลข้อมูลนะพอดีผมก็ไม่ได้ดูรายละเอียด นะฮะ นะครับ ก็กลับมาที่เอกสารอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมจะจำไม่ได้หรอกนะฮะว่า เนื้อหามวลสารอ่าด้านหน้านี้เขาจะมีบอกไว้แล้วนะฮะหน้าอุตลังและพุทธซ้อนนะฮะ หลวงพ่อสวัสดิ์ท่านเก่งทางนี้นะฮะ เก่งทางเรื่องอักขระวิเศษนะครับ การแกะบล็อกแม่พิมพ์ก็อย่างที่บอกแหละมีความสวยงามนะครับมีความสวยงามมีความคมชัด นะครับแล้วก็ ถือว่ามีลายเซ็นที่เป็น เอกลักษณ์อ่าอ่ามาแล้วตรงนี้เนื้อหามวลสารส่วนผสมพิเศษ นะครับ อย่างที่ผมบอกเรียนให้ทราบไปไปนะครับก็จากพระปู่พระเก่าเมืองลพบุรีจำนวนมากแล้วก็ว่านมงคลร้อยแปดผงยาวาสนาจินดามณีสามสำนักผงเก่าหลวงปู่นาคโสภโนวัดระฆังโฆสิตาราม ผงวิเศษสายวัดสุทัศน์ เทวรารามปัทวีธาตุดินจากสองเวชนียสถานสี่ตำบล ใบโพจากต้นพระศรีมหาโพธิ์พระพุทธคยาประเทศอินเดียน้ำพระพุทธมนต์หนึ่งร้อยแปดวัด ทั่วประเทศและผงธูปศักดิ์สิทธิ์ บูชา เสาหลักเมืองเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเป็นต้นอ่านี่เขาก็บอกมาแค่ประมาณนี้ นะครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้หยิบยกเรื่องราวของของฟรีก็มีในโลกนะฮะก็ ถือว่าเป็นการว่าว่ากันเป็นการโดยเฉพาะเจาะจงนะครับเป็นการเฉพาะเจาะจงให้ได้ศึกษา เรียนรู้ทำความเข้าใจกันก็ถือว่า นะครับ ท่านได้ปล่อยวางละธาตุขันธ์สังขารน่าจะประมาณปี ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณปี ปีห้าแปดนะครับปีห้าแปด ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะฮะก็ประมาณวันที่ สิบเก้าสิงหาคมหรืออะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมก็ต้องรอเช็คเพราะว่าตอนนี้ผมคัดไฟล์รูปของ วัตถุมงคลหลวงพ่อสวัสดิ์มาเนี่ยเดี๋ยวจะให้เขาจัดทำไฟล์รูปใหม่เพื่อ นะครับนำมาทำเป็นสตอรี่เรื่องยาวต้องบอกอย่างนี้นะฮะในส่วนที่ผมมีไฟล์รูปวัตถุมงคลไว้แล้วนะครับ ก็เอาเท่าที่เรา มีข้อมูลก็แล้วกันนะฮะที่จะหยิบยกขึ้นนำมาเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ นะครับ ก็นะครับก็คงจะต้อง นะครับ กับเรียนขออนุญาตนะครับกับเรียนขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ และเรื่องราวต่อไปเราจะหยิบยกเรื่องราวสิ่งใดสิ่งละอันพันละน้อยหรือเรื่องราวที่จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน นะครับ ขึ้นมานำเสนอนะครับ ก็คงจะต้องให้อดใจรอนะครับ อดใจรอนะครับ แล้วก็ นะครับให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ